สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนๆโลกออนไลน์นะครับทุกๆท่านนะครับเพจร้านป.เกษตรรุ่งเรืองนะครับ วันนี้ก็กลับมาแนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับ ในการ เลือกซื้อพวกสายพ่นนะครับ สายพ่นยานะครับในท้องตลาดตอนนี้มีค่อนข้าง เยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ อันนี้ผมเอามาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ แต่ละ ไซส์แต่ละขนาดนะครับ เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ต้องไปซื้อเครื่องย้ำมาติดพกติดตัวติดบ้านนะครับ เสียเวลานะครับ แล้วก็ต้องซื้อปลอกทองเหลืองอีกนะครับ แล้วก็ตัวก็ต่ออีกนะครับ เสียเวลานะครับ มันก็เป็นขั้นตอนที่ยืดยาวแล้วก็ยืดเยื้อนะครับ จริงๆเมื่อก่อน ถ้าเพื่อนๆได้สายพ่นยาแบบ สายแรงดันนะพูดง่ายๆสายแรงดัน ถ้าได้สายแรงดันแบบเป๊ะๆหน่อยที่ดีๆหน่อยนะครับ เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องมาซื้อเครื่องย้ำนะครับ เพราะมันไม่ค่อยแตกนะครับ แต่ทำไมเดี๋ยวนี้ พอซื้อสายต้องซื้อเครื่องติดตัวตลอดนะครับ เพราะว่าสายมันแตกนะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนนะครับยังไม่รู้นะครับ ยังไม่เข้าใจนะครับ เรื่องการเลือกซื้อจริงๆ ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ สายพ่นยามันมีหลายประเภทมาก อันนี้ผมเอามายกตัวอย่าง 5 ประเภทนะครับ ข้อประเภท แต่ละประเภทนะครับ เป็น ส่วนมากแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะครับ ส่วนมาก ผมก็จะผ่านมือผมมาเยอะแล้วครับถ้า14 ปีอ่ะผ่านมือค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าพวก สายพ่นนะครับ ก่อนที่จะมันก่อนที่ทุเรียนจะบูมนะครับ หรือเครื่องแรงดันจะบูมนะครับ ผมก็ได้ผ่านการทดลองมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่พูดง่ายๆก็10 ปีที่แล้วมันเริ่มน้อยนะครับยังมีไม่มากนะครับ แต่ผมก็เริ่มปั่นตลาดนะครับ เริ่มหาเริ่มเลือกเริ่มคัดสรรมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มสังเกต จากอะไรครับสังเกตจากที่ลูกค้าหิ้วกลับมานะครับ แล้วก็บอกว่าย้ำสายให้หน่อยนะครับ ย้ำสายหน่อยสายแตกนะครับ ผมก็เริ่มสังเกตมาเรื่อยแล้วก็เก็บข้อมูลมาเรื่อยๆนะครับ พวกเรื่องสายครับ ก็ บทสรุปนะครับก็ไปเจอนะครับ มันอยู่หลายๆปัจจัยด้วยกันนะครับ เราไม่ต้องลงลึกมากนะเดี๋ยวปวดหัวนะครับ เดี๋ยวปวดหัวนะครับ ก็ เราจะมาดูอันดับแรกๆนะครับอันดับแรกๆนะครับ ดูที่ด้ายนะครับด้ายครับดูการตักนะครับ เดี๋ยวนะครับ ดูการตักของตัวด้ายนะครับ แล้วก็การวางนะครับ การวางตัว PVC นะครับ ว่า PVC เสร็จ แล้วก็ มีด้ายไหมนะครับ แล้วก็มีวาง PVC ทับอีกชั้น แล้วก็มีด้ายไหมนะครับ แล้วก็การอ่านบาร์โค้ดด้านข้างครับที่เขาตีมานะครับ ถ้าผมบอกตรงเหมือนคลิปก่อนๆนะผมก็เดี๋ยวโดน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคอมเมนต์อะไรนะ เดี๋ยวมีคนแกล้งอีก <laughs> คอมเมนต์อะไรนะเขาเรียกว่าบอสนะครับ บอสคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็แทรกคอมเมนต์เข้ามาเพื่อให้ช่องโดนปิดครับ ผมก็ไม่อยากพูดเยอะครับ เพราะว่าผมเห็น เพื่อนๆที่ทำเกษตร โดนแบบปั่นเยอะมากตอนนี้นะครับ ดูด้ายนะครับ แล้วก็ดู ดูเม็ด PVC ก็รู้ครับเม็ด PVC ที่เขาเอามา ขึ้นรูปทำพลาสติกนะครับว่ามันใสมันหยาบงานมันหยาบหรืองานมันใสแค่ไหนนะครับ ดูแต่ละประเภทนะครับ อันนี้ระบุ5ชั้นนะครับเอาดูเองนะครับ5ชั้นนับกันตรงไหนนะครับบางคนก็ไปนับพลาสติกกันอยู่นะครับไปนับ พลาสติกที่ซ้อนกันนะครับจริงๆมันไม่ใช่นะมันต้องนับด้ายด้วยนะครับด้ายที่ถักมันต้องถักแบบไฟๆหน่อยนะครับถักแบบละเอียดคือ ก็มันเหมือนกับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ตัว ท่อแอร์หรือท่อกันความร้อนกันฉนวนนะครับที่ถักด้ายมาตามรถกระบะนะครับอันคือเขาตัก คือจริงพลาสติกมันไม่ได้หนาเท่าไหร่ แต่ ก็ ถักมาเพื่อรับแรงดันนะครับเพื่อให้ ใยเหล็กมันหุ้มแน่นนะเพื่อเจอแรงดันเยอะๆความร้อนเยอะครับไม่ให้มันระเบิดนะครับก็เหมือนกันหลักการเดียวกันกับสายพ่นยานะครับ แต่ที่ผมขายอยู่นะครับก็14 ปีก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยอยู่คู่ร้านตลอดนะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับอ่ะดู ก็ตัวนี้ที่ขายดีเยอะสุดนะครับก็เพื่อนๆชอบนะครับ อันนี้5ชั้นแล้วก็เม็ด PVC และพูดง่ายก็จะเป็นเกรด A นะครับเม็ด PVC ก็ถ้าเทียบกับท่อ PVC ก็จะเป็นเม็ด PVC สีฟ้านะครับไม่เป็นเม็ด PVC ผสมเม็ด PVC ผสมถ้าลงลึกอีก ก็เป็นพวกพลาสติก ถุงอะไรต่างๆไม่เลือกเกรดนะครับเอามาหลอมนะครับเอามาหลอมคือถุงพลาสติกไม่ว่าเกรดไหนแต่ถ้าเป็นสีฟ้าคือเอาหมดนะครับแล้วก็เอามาหลอมนะครับไม่ได้คัดนะครับพอเม็ด PVC ราคาถูกต้นทุนมันก็จะราคาถูกตามนะครับแล้วก็การผลิตมันก็ ผลิตออกมาค่อนข้างด้อยนะครับทีนี้ทำให้เพื่อนๆต้องย้ำกันบ่อยนะครับตัวนี้ถ้าเป็นตัว14 ปีนะครับที่ผมวางจำหน่ายนะครับจะ เต็มที่นะครับแรงดัน350กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับอันนี้โอเคเลยนะครับจบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือหนามากนะครับคือมันหนาแล้วก็ทนนะครับคือน้อยมากนะครับที่จะแตกหรือบวมนะครับเท่าที่สัมผัสมานะครับยกเว้นโดนสายพาน <laughs> นะครับแล้วก็อีกอย่างไม่ต้องซื้อเครื่องย้ำสายประจำกาย <laughs> นะครับเลือกกันดีๆนะครับในโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะครับผมก็ คือผมเป็นคนประเภทที่แบบว่าไม่ได้เชิงอยากจะขายเท่าไหร่อยากจะแนะนำแต่ว่าพอลงลึกไปเดี๋ยวเพื่อนๆสับสนอีกนะครับก็ไม่อยากจะลงลึกมากเดี๋ยวมันเป็นผลเสียต่อผมนะครับเพราะว่าผมก็เห็นมาหลาย หลายครั้งหลายๆคลิปแล้วที่ผมทำนะครับบางทีมันเป็นผลเสียต่อผมผมเลยไม่อยากบอกข้อมูลเลยมากนะครับก็แค่ฝากมาเตือนในการเลือกซื้อนะครับก็ แล้วแต่สะดวกถ้าเพื่อนๆหาซื้อที่ไหนได้นะครับเอาเลยนะครับแบบนี้สเปคนี้นะครับนะครับ 8.5 คูณ 16 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ความหนาแล้วก็ด้ายต้องถักมาแบบนี้นะครับ ที่ชัวร์ๆนะครับที่โอเคนะครับแล้วก็ ให้ดูที่ด้ายด้านนอกนะผิวด้ายนะดูนะ ว่ามันจะ ระเบิดวันไหนนะครับ เวลาผ่านผิวพลาสติกชั้นนอกออกไปเกิดการถลอกนะครับ เกิดการถลอกถ้าด้ายออกไปชุดหนึ่งนะครับพอด้ายออกไปชุดหนึ่งก็แตกแน่นอน1,000,000%นะครับตอนนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ วันเสาร์นะครับที่8นะครับ มีนาคม2568นะครับ ก็ออกมา ทำคลิปนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับ การซ่อมบำรุงรักษาพวกเครื่องตัดหญ้าการดูแลเครื่องตัดหญ้านะครับ ว่าจะเลือกประเภทไหนนะครับ แต่ที่ฝากเตือนนะครับเครื่องตัดหญ้า5แรงผมว่าไม่มีนะครับนะครับ ย้ำก่อนนะครับ ติดตามรายการโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ